นี่คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ไอ ดี ไลน์ ได้ผ่านทาง ไลน์ นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง สาม เดือน หก เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ข้อที่หนึ่งที่เราทิ้งโจทย์กันไว้ให้นะครับ <coughs> ขออ่านก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนไปนะครับ เขาบอกว่า environmental experts claims that นะครับ planet Earth is steadily warms up because of humans' activities and the developed world is primarily responsible for this. คือในประโยคอังกฤษเวลาเรามองเนี้ยนะครับ เวลาที่เราจะหาข้อผิดเนี่ยเราต้องแยกว่ามันมีกี่ประโยค สมมติเราแยกประโยคแล้ว ตัวนี้เป็นตัวแยกประโยคตัวแรก นะครับ อันนี้เป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่แยกประโยคตัวที่สองคืออยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราได้ that จากชั้นบนแล้ว แสดงว่าด้านซ้ายของมันเป็นประโยค ด้านขวาของมันก็เป็นประโยคนะครับ และเราได้ and แล้วเนี่ยนะครับ แสดงว่าหลังของมันเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นประโยค นะครับ นะแล้วก็มีตัวตัวแยกตัวเนี้ยนะครับ because แล้วก็ of ตัวนี้แปลว่าเนื่องด้วยนะครับ หลังตัวเนี้ย จะไม่เป็นประโยค เพราะว่ามันมีคำว่าพวกคำแสดงทิศทางกับตำแหน่ง เช่นในนอกล่างบนอะไรเงี้ยคำตัวเนี้ยจะไม่เป็นประโยค อันนี้ลองแยกดูด้านซ้ายของ that เนี่ยนะครับ สมมติเราโยงซ้ายเนี่ยมันจะเป็นประธาน ประธานเนี่ยคือตรงนี้ ประธานจะต้องเป็นคนก็ได้ คนสัตว์สิ่งของสถานที่ นะครับ นะตัวนี้ก็บอกว่า environmental experts นะครับ เติม s ตรงนี้ได้นะครับ แปลว่าผู้เชี่ยวชาญในด้าน อันนี้จะแปลว่าด้านหรือเกี่ยวกับก็ได้เนี่ยตัวนี้เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อม อันนี้ถูกไม่ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นประธานนะครับ พอด้านและด้านตรงนี้ก็ต้องเป็นประโยคอีกก็เป็นประธานกิริยาอีก แสดงว่าประธานนี่คือ planet Earth นะครับ และเป็นตัวใหญ่ก็ถูกเพราะมันเป็นชื่อเฉพาะเนี่ยนะครับ แปลว่าโลกอะแปลว่าดาวโลกนะครับ planet Earth ใช่ไหมเราออกเสียง ที เอช ก็จะแลบลิ้น planet Earth แสดงว่าตัวนี้ประธานเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่เนี่ยเห็นไหมคนสัตว์สิ่งของสถานที่นี้ถูกนะครับ เป็นประธาน คนสัตว์สิ่งของสถานที่ ถูกเป็นประธาน นะครับ อันนี้คงไม่งงนะ แต่นี่หลัง and เนี่ย and เนี่ยเราบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นประโยค มันก็ต้องเป็นประธานกริยา ฉะนั้น develop world ตรงเนี้ยคือเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่เห็นปะที่บอกว่าโลกที่พัฒนาแล้ว ed แปลว่าแล้วนั่นเอง อันเนี้ยถ้าดูอย่างหยาบๆเนี้ยถือว่าถูกแล้วทั้ง สาม อันครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นตัวแบ่งเราได้ไปแล้วนะครับ แบ่งนี้ แบ่งนี้ประธานซ้ายเป็นประโยค ขวาเป็นประโยคนะครับ แล้วเราก็ได้ and ตัวเนี้ยนะครับ ด้านขวาของมันน่ะเป็นประโยค เราก็ไปพบตัวนี้ถูกไปแล้วนะครับ ถูกแล้ว ตัวนี้ถูกแล้ว ตอนนี้มาที่กริยาบ้างนะครับ กริยามันไม่ได้ขีดเส้นใต้นะครับ เขาบอกว่า environmental experts นะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย ได้กล่าวอ้าง เคลมเนี่ยมันต้องต่อ that กล่าวอ้างว่า ก็ไม่แปลกอะไร อันนี้เป็นประประโยคนะก็เริ่มนะครับ บอกว่า planet Earth ก็คือดาวโลกเนี่ย อันนี้คือดาวและนี่โลกเนี่ยนะครับ is อ่าจำไม่ดีนะครับ ถ้าตรงนี้มี ing ตรงนี้แปลว่ากำลังข้างหน้ามันเนี่ยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมันต้องมี is am are ตัวนี้มันเข้ากันได้ มันจะแปลว่า ร้อนขึ้น ร้อนขึ้นกำลังร้อนขึ้นอย่างเรื่อยๆ steadily ตัวนี้คือถูกนะครับแต่นี้ร้อนขึ้นอย่างเรื่อยๆนะครับ ตรงเนี้ยมันบอกเหตุผลนะครับ ตรงเนี้ย because of แปลว่าเนื่องจากเนื่องเนื่องด้วยนะครับ แต่คุณสมบัติของ because of เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ because ถ้า because เนี่ยซ้ายประโยค ขวาประโยค แม่เดินมาเพราะแม่ต้องการพบเธอ อันนี้มันจะเป็นประโยคนะครับ ไม่งงนะ ก็คือแม่เดินมาเพราะแม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้า because of เนี่ยมันจะต้องต่ออย่าต่อเป็นประโยคนะครับ อย่าต่อเป็นประโยค เพราะว่าหลัง because of เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้มีมีพวกคำที่ทางตำแหน่งเช่นในนอกล่างบน in on at under เนี่ยมันจะต้องต่อไม่เป็นประโยค because of แปลว่าเนื่องด้วย เห็นปะเนี่ยเนื่องด้วยนะครับแสดงว่าตรงเนี้ยเนื่องด้วย human activities กิจกรรมของมนุษย์ และมันก็เป็นคอมมาตรงนี้เห็นปะแปลว่าคอมมาตัวนี้พอมันใส่หนึ่งคำแล้วคอมมาปุ๊บแปลว่ามันขาดคือหยุดแล้ว แปลว่ามันจบในตัวเองแล้ว มันก็ค่อยมาขึ้น And อย่างนี้อีก นะครับแสดงว่าตรงเนี้ยถูกแล้วเนี่ยสังเกตคือตรงเนี้ยคือเขาจะขีดเส้นใต้แต่ให้เราไปย้อนดูข้างหลังแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่ประโยคแต่เป็นเป็นคำหรือกลุ่มคำฉะนั้นตรงเนี้ยจึงถือว่าถูกครับ ตรวจอ่าเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อ่ะ and แต่นี้เราบอกแล้วหลัง and เนี่ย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 มันต้องเป็นประโยค เราก็ได้ประธานแล้วคือคำว่า developed world เสียง ed นะครับแปลว่าโลกที่พัฒนาแล้วคำนี้มันแปลภาษาไทยแปลว่าแล้วก็ได้ โลกที่พัฒนาแล้ว นะครับแต่นี้เรามาเจอ is แปลว่าเป็นอยู่คือคำนี้นะครับ ปกติหลัง is คำที่เราเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ คำที่ต่อหลัง is เนี่ยมันต้องเป็นคำที่แสดงลักษณะอย่างเช่น she is อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคำที่แสดงลักษณะมันจะลงท้ายด้วย ble แบบนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นคำ adjective เห็นไหมครับเช่นเราใช้คำว่า she is responsible มันจะเป็นคำ adjective คำ adjective คือคำที่แสดงลักษณะมันจะแปลว่าเธอ มีลักษณะปกติคำนี้ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ถ้าต่อด้วยคำที่แสดงลักษณะมันจะไม่แปลว่าเป็นอยู่คือมันจะแปลว่าเธอมีลักษณะรับผิดชอบ อย่างเงี้ยหลัง is am are เนี่ยมันจะต่อไอ้ตัวเนี้ยได้เนี่ยมันจะถูกเห็นปะมันจะแปลว่าเธอมีลักษณะรับผิดชอบ อันนี้ concept นี้ไม่งง นะครับ concept นี้ไม่งงนะ เธอมีลักษณะรับผิดชอบนะครับอ่ะเราได้แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้จึงแปลว่าเธอ มีลักษณะอันนี้นะครับมีลักษณะ รับผิดชอบ เนี่ยมีลักษณะรับผิดชอบ แต่พอมาตรงนี้ primary primary แปลว่าขั้นเบื้องต้น นะครับจำไว้ดีนะครับถ้าเกิดคำคำนี้เป็นคำที่แสดงลักษณะแล้ว คำที่ตรงนี้จะขยายลักษณะอีกมันจะไม่ลงท้ายด้วย y แบบนี้ ฉะนั้นคำที่จะขยายลักษณะได้ต้องตัวนี้ตัด y เป็น i แล้วเติม l กับ y นะครับพูดง่ายๆคือคำที่เป็น adjective และลักษณะเนี่ยจะต้องขยายด้วยตัวที่เป็น l กับ y เดี๋ยวอันต่อไปนะครับได้ที่ค้างตรงสักครู่นี้นะครับ เออเช่นเราเห็นเบิ้ลตรงนี้นะครับเบิ้ลคำนี้ เบิ้ลคำนี้ นะครับ ใช่ป่ะมันจะใช้คำว่าอะไรดีอะสมมติ she Is เธอมีลักษณะ เพราะ ble เนี่ยมันจะแปลว่าลักษณะนะ ตัวเนี้ยนะครับ responsible เนี่ย ble เนี่ยเป็นลักษณะ แปลว่าเธอเนี่ยมีลักษณะรับผิดชอบ ฉันว่าคำตรงเนี้ยต้องเป็นคำที่เป็น L กับ Y เข้ามาขยายคำที่เป็นลักษณะยกตัวอย่างเช่น she is quickly ตัวนี้มันจะต้องเป็น L กับ Y นะครับ เพื่อจะขยายไอตัว ble ที่เป็นลักษณะมันจะแปลว่า เธอมีลักษณะรับผิดชอบอย่างเร็ว ตัวนี้มันจะแปลว่าอย่าง อย่างนี้ เธอมีลักษณะรับผิดชอบอย่างเศร้าๆ sadly อย่างนี้ มันจะอะไรประมาณนี้ หรือเราจะยกตัวอย่างเป็นลักษณะอื่นอย่างเช่น she is big อ่าตัวโตอ่ะนะ จะแปลว่าเธอมีลักษณะตัวโต ฉะนั้นตัวที่อยู่ตรงเนี้ยจะขยายมันอ่ะต้องเป็นตัวที่เป็น L กับ Y ที่เรียกเป็น adverb เช่น she is อะไรดีอ่ะ uh, she is happily เนี่ยตัดอ่า happily แปลว่าเธอมีลักษณะตัวโตอย่างมีความสุขเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็น L กับ Y เนี่ยเข้ามาขยายแบบนี้ ฉะนั้น primary ตัวนี้ต้องตัด Y เป็น I และเติม ly มันจะแปลว่ามีลักษณะรับผิดชอบตัว ly แปลว่าอย่างใช่ปะมันจะแปลว่าอย่างเบื้องต้น อันนี้เป็น grammar ที่สูงนิดนึงอาจจะต้องค่อนข้างระวังนะครับเขาบอกว่า environmental experts นะครับจะแปลว่าผู้เชี่ยวชาญในทางคำนี้จะแปลว่าทางนะครับในทางในทางสิ่งแวดล้อมนะครับ claims that ได้กล่าวอ้างว่า planet Earth ก็คือดาวตัวนี้ดาวอันนี้มันจะแปลว่าโทษทีนะ ตัวนี้คือดาวและเนี่ยโลก it steadily warms up นะครับ ing แปลว่ากำลังนะครับกำลังร้อนขึ้นคำนี้แปลว่าอย่าง ly เนี่ยอย่างเรื่อยๆ because of แปลรวบเข้าหากันแปลว่าเนื่องมาจาก human activities นะครับก็คือกิจกรรมของมนุษย์ and และ the developed world โลกที่พัฒนาแล้วคำนี้แปลว่าแล้วนะครับเอ่อต้องคำนี้เมื่อรวมกันตัวนี้ตัวนี้มันจะแปลว่าต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบ อย่างเบื้องต้นนะครับหรือขั้นต้นอะไรกันแล้วแต่เวลาถอดเป็นภาษาไทยอะสำหรับสิ่งนี้ครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ